สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BamBamtarot นะคะ วันนี้นะคะจะทำ pick a card ให้กับทุกคนที่ได้มาเจอคลิปนี้นะคะ หัวข้อ pick a card ของเราวันนี้ก็คือคุณกำลังจะสมหวังในเรื่องใดนะคะ ภายในระยะเวลา สามสิบ วันนะคะ ผู้อ่านตั้งไว้นะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้แบบ pick a card นะ ใบแรกนะคะ ใบนี้ใครที่ชื่นชอบใบนี้นะคะก็เลือกไว้แล้วก็เก็บไว้ในใจแล้วรอฟังคำทำนายนะคะ ใบที่หนึ่ง Happy Family หมายเลขสี่นะคะ หมายเลขสองนะคะ The Sun นะ หมายเลขหนึ่ง การ์ดหมายเลขสอง The Sun นะคะ แต่ไพ่ของการ์ดนะคือหมายเลขหนึ่งนะ ถ้าใครชอบใบนี้ก็เลือกใบนี้เพียงหนึ่งกองเท่านั้นนะคะ แล้วก็รอฟังคำทำนายนะ คำทำนายเป็นแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้อ่านก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายนั้นจะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกๆคน เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคน และก็อยากจะให้คุณรับเอาไปในพลังงานที่ดีพลังงานที่บวกเท่านั้น หากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ตัดทิ้งไปได้เลย อย่าเก็บไปคิดให้มันสับสนวุ่นวายจิตใจ อย่าเก็บไปคิดเป็นอารมณ์ รับเอาไปแต่สิ่งที่ดีๆก็พอนะคะ เดี๋ยวเรามา ฟังคำทำนายนะคะ จาก pick a card ใบที่หนึ่งกันเลยนะ ใครที่เลือกใบนี้นะคะ ก่อนอื่นขอทราบพลังงานโดยรวมของคนที่เลือกใบนี้ก่อน อืม Rest and Rejuvenation นะคะ โอ้ โอเค วันนี้ผู้อ่านก็เล่นด้วยนะ ผู้อ่านเลือกหมายเลขสอง Magician and the Mirror โอเค คุณจะสมหวังนะ อุ๊ย มันกระเด็นขึ้นมาเอง Strength คุณกำลังจะสมหวังในเรื่องใดภายใน สามสิบ วันนี้นะคะ แถวนี้เป็นพลังงานของคุณนะ ยังไม่ใช่เรื่องที่คุณจะสมหวัง แต่ก็สามารถอ่านร่วมกันได้นะคะ เดี๋ยวผู้อ่านจะขยายความให้ฟังนะ โอเค หมายเลขหนึ่ง เอ่อ การ์ดใบ ใบที่หนึ่งนะคะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ พลังงานโดยรวมของคุณนะ เป็นช่วงเวลาที่คุณควรที่จะเข้มแข็ง หรือคุณเพิ่งผ่านประสบการณ์อะไรที่แย่ๆมานะคะ หรือคุณกำลังพยายามทำตัวทำใจของคุณให้เข้มแข็งนะคะ ไม่แบบ ไม่เป็นทุกข์มากอะ พยายาม พยายามฟื้นคืนจากความทุกข์ ความลำบาก ความทุกข์ยากเข็ญใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนคุณมีปัญหาติดขัดในเรื่องเงินนะคะ แล้วก็แบบเป็นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการควบคุม control ในชีวิตนะคะ บางสิ่งบางอย่างตอนนี้คุณควบคุมไม่ได้คุณก็ควรที่จะปล่อยไป อย่าไปคิดเขาเรียกอะไรอ่ะคิดมากอย่าไปเครียดอะไรกับมันมากสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือปลงแล้วก็พยายามมีสติพอมีสติแล้วปัญญาก็จะเกิดก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่เจอสถานการณ์แบบนี้นะคะก็อาจขอใช้คำว่าบางคนนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งใดที่คุณคิดสิ่งใดที่คุณรู้สึกมันจะสะท้อนกลับมาเร็วมากนะคะมันจะเป็นเหมือนกระจกสะท้อนของตัวคุณอ่าถ้าคุณคิดดีพูดดีทำดีสิ่งนั้นมันก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณเร็วมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าหากคุณคิดลบมีพลังงานลบๆอยู่รอบตัวคุณก็จะดึงดูดแต่สิ่งลบๆคนลบๆมาหรือสำหรับบางคนคุณอาจจะอยู่ใน อยู่ใกล้คนที่พลังงานลบๆพลังงาน toxic หรือพูดไม่ดีกับคุณเอาตัวเองออกมาอย่าไปคุยด้วยกับคนแบบนั้นถ้าหากตอนนี้คุณจิตใจคุณยังไม่ยังไม่ดียังไม่เข้มแข็งพอนะคะไปได้ยินคำพูดลบร้ายๆมันยิ่งจะแย่นะพยายามดึงตัวเองออกมาจากสถานการณ์ที่มันเลวร้ายหรือที่มันทำร้ายความรู้สึกหรือแม้กระทั่งเป็นแค่คำพูด คุณก็ควรที่จะปลีกตัวออกมาไม่ต้องไปฟัง อยู่กับตัวเองให้มากๆนะคะฝึกสมาธินั่งสมาธิพอคุณมีสติแล้วปัญญาคุณก็จะเกิดคุณก็จะรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติหรือว่าการแก้ไขปัญหาในชีวิตของคุณนะคะ ก็แนะนำให้กองนี้นั่งสมาธินะ ถ้าใครนั่งอยู่แล้วก็ดีมากเลยนะคะก็เยี่ยมเลยแหละคุณก็ปฏิบัติต่อนะเพราะว่าเดี๋ยวคุณก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็สมหวังในสิ่งที่คุณต้องการเองบางคนอยากจะแต่งงานอยากจะลงหลักปักฐานอยากมีความรักที่ดีมีความมั่นคงในด้านการงานการเงินคือ ปัจจัยสี่ในชีวิตของมนุษย์เราอะนะคะคนกองที่หนึ่งเนี่ยคือคุณคุณก็อยากจะต้องการแบบนี้นะทุกคนแหละต้องการแต่กองที่หนึ่งเนี่ยเด่นมากๆนะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วเรื่องใดล่ะที่คุณจะสมหวังคุณจะสมหวังด้วยวิธีไหน หรือมีใครนำมาให้คุณเหรอหรืออะไรยังไงนะคะเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ Relaxation อืม อืม protection relaxation อีกหนึ่งใบ innocent เป็นช่วงเวลาและเขาเรียก อารมณ์และความรู้สึกจริงๆนะคนที่เลือกกองเนี้ยนะคะ Page of Swords ห้าถ้วย ว้าว The Sun มาแล้วเห็นไหม โอ้ โอเค สิ่งดีๆใกล้เกิดแล้วแหละ ขออีกสักสองใบนะคะ อุ้ย The Sun The Star เก้าไม้ พอแล้วไพ่ดีแล้วนะคะ สิ่งที่คุณจะสมหวังเร็วๆนี้นะคะ ก็คืออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออ่านขอพูดอันนี้ก่อน ไพ่พระพิฆเนศนะคะ ไพ่แนะนำให้คุณเอ่อ ปรงพักผ่อนนะ พักผ่อนพักผ่อนกายใจเลยแหละ พักผ่อนสมองด้วยนะคะ อย่าเครียดมาก อย่าคิดมากนะคะ บางบางคนนะ รออะไรจนแบบเบื่อหน่ายแล้ว รอแล้วไม่ได้สักทีอะไรประมาณนี้ สูญเสียในความรักความสัมพันธ์ ถ้าใครที่ มีการสูญเสียความรักความสัมพันธ์ไป ให้คุณคิดซะว่าคุณได้ ถ้าเขาไม่ดีกับคุณนะ ถ้าเป็นความรักที่แบบเป็นยาพิษ เป็น toxic นะ ให้คุณคิดซะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลนะผลักคนไม่ดีออกจากชีวิตคุณไปเลย ให้คุณคิดอย่างเงี้ย ให้ ตัวคุณเองคุณเป็นคนเข้มแข็งนะผู้อ่านเชื่อว่าคุณจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ ถ้าเป็นกรณีของความสัมพันธ์นะ มันเด่นอยู่สอง มันเด่นอยู่หลายเรื่อง ที่เด่นๆคือความสัมพันธ์มากๆนะคะ ความสัมพันธ์กับการเงิน แต่ทีนี้สิ่งที่คุณจะสมหวังก็มีสองเรื่องนี้แหละ ความสัมพันธ์กับการเงินนะคะ ประสบความสำเร็จเลยแหละนะคะ แต่ตัวคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวคุณด้วย เปลี่ยนแปลงทางไหน ทางด้านจิตใจ ทางด้านจิตวิญญาณ คุณจะต้อง ไม่เหนื่อย ไม่หักโหมจนเกินไป ไม่ท้อ ไม่เศร้า ไม่เสียใจ ถ้าหากเศร้าอยู่ท้ออยู่ตอนนี้ก็ให้ ให้ลุกขึ้นมานะคะ คิดใหม่ พิจารณาใหม่ว่าสิ่งใดที่คุณทำแล้วที่คุณอยู่ด้วยแล้ว หรืออะไรก็ตามที่ปัจจุบันขณะเนี่ยทำให้คุณไม่เป็นทุกข์ คุณต้องอยู่กับตรงนั้น อะไรที่มันไม่ดี หรือว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้ว ให้คุณนึกซะว่าเออมันเกิดขึ้นแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะ เรากลับไปแก้ไขอะไรมันไม่ได้ จริงๆแล้วสำหรับบางคนอาจจะไม่ได้กระทำอะไรกับใครก็ได้ คุณอาจจะเป็นผู้ถูกกระทำนะคะ ถ้าคุณต้องการความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคง ความสมหวังในความรัก การสมหวังในความรักนะคะ คุณก็จะได้มันมา แต่มันติดตรงที่ว่าคุณจะต้อง ชั่วชั่วโมงนั้นเวลานั้นคุณจะต้องมีสติแล้วนะ คุณจะต้องไม่ร้องไห้ไม่ฟูมฟาย แล้วก็ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ถ้าหากตัวคุณเองยังวนเวียนอยู่กับอารมณ์ที่ toxic หรือเป็นยาพิษ หรือโทษตัวเองหรือว่าฟูมฟายอยู่ตอนนั้น คุณจะปิดกั้นทุกอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือการเงิน ชีวิตคุณกำลังจะสมหวังแล้วนะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการ แถมยังจะมีพวกชื่อเสียงนะคะ พ่วงเข้ามาด้วยนะ ชื่อเสียงพ่วงเข้ามาเนี่ยคือว่าสำหรับแบบว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะ คุณอาจจะฟื้นตัวเองได้ละจากความเศร้าจากความทุกข์ในจิตใจนะคะ การงานคุณก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็นำพามาสู่การเงินที่มั่นคง สมหวัง แล้วความรักคุณก็จะสุขสมหวัง แต่ในกรณีของคนที่เพิ่งสูญเสียความรักความสัมพันธ์ หรือว่ามีปัญหาในด้านความรักความสัมพันธ์ตอนนี้ ไม่ใช่ว่าเลิกกันไปแล้วก็คือจบห่างกันไปเลย ไม่ใช่ คุณก็ยังส่องดูกันอยู่ นะคะ แต่จะมีโอกาสกลับคืนมาไหมนั่นมันขึ้นอยู่กับคุณสองคนนะ ว่าคุณจะปรับเปลี่ยนหรือว่าแก้ไขกันยังไง แต่มันจะมีความรักที่ดี ความรักใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ จะทำให้คุณสมหวังในความรักความสัมพันธ์นี้ได้ แล้วคนที่เข้ามาหาคุณอ่ะ ก็จะเป็นคนที่คุณถูกใจด้วยนะ คนที่คุณชอบตรงสเปคคุณ แต่ให้ระวังสำหรับบางคน ถ้ามีคนใหม่ๆเข้ามาแล้วเดี๋ยวคนเก่าเขาจะพ่วงมาด้วย มันก็จะเป็นการแบบตัดสินใจที่ยุ่งยาก การตัดสินใจที่ยากลำบาก คนใหม่ก็อยากได้นะ เพราะว่าเขาตรงสเปคนะคะ ก็อยากจะเรียนรู้รู้จักซึ่งกันและกันให้มากขึ้น ส่วนคนเก่าเราก็รักเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะเป็นเข้ามาในแบบเนี้ยนะคะ ภายใน สามสิบ วันนี้นะคะ การเงินคุณจะคลี่คลาย คุณจะมีเงิน คุณจะหาเงินได้นะ ถ้าแบบว่ามีหนี้สินก้อนโต หนี้สินคุณจะเบาบางลงนะคะ จะมีทางออกในด้านของการเงิน สมหวังในเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้น บางคนถึงกับประสบความสำเร็จ ถ้าบางคนสำเร็จอยู่แล้ว คุณก็ยิ่งจะสำเร็จยิ่งขึ้นไป เพราะ The Sun The Star เกิดขึ้น เงินก้อนโตเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแน่นอน ชื่อเสียงกิตยศเงินทองมาพร้อมนะคะ พร้อมทั้งความรักความสัมพันธ์ที่ดี ดีอยู่แล้วก็จะยิ่งดียิ่งขึ้นไป ส่วนใครที่ไม่ดีในสิ่งที่ต้องการในสิ่งที่ถามหาอยู่ตอนนี้ คุณก็จะสมหวังในสิ่งนั้นนะคะ ตามที่หน้าไพ่ได้บอก แล้วคุณยังจะได้การปกป้องคุ้มครองนะคะ การช่วยเหลือเกื้อกูลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณจะอวยชัยให้พรคุณ ให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตในด้านความรักและการเงินนะ สำหรับใครที่ห่างหายจากการไหว้หรือว่าการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ถวายของไม่ได้ถวายขนมถวายน้ำอะไรเลยก็ จัดสรรมาถวายท่านนะคะทำให้บ่อยๆทำให้ต่อเนื่อง เอ่อน้ำเปล่านี่ควรถวายทุกวันนะถ้าหาอะไรไม่ได้แต่ถ้า ถ้าเป็นของพวกขนมหรืออะไรอย่างเงี้ยดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือกำยานหรือจุดธูปเทียนอะไรเงี้ย คุณสะดวกทำวันไหนคุณก็ทำอย่างน้อยก็อาทิตย์ละหนึ่งวันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเตือนกันก็คือว่าคุณควรนั่งสมาธิ นั่งสมาธิหรือสวดมนต์ก็ได้สำหรับใครที่ยังไม่เคยนั่งสมาธิ อันนี้พูดสำหรับบางคนที่ยังไม่เคยนั่งสมาธิหรือไม่เคยสวดมนต์และอยากจะลองสวดเพื่ออยากทำให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ ก็ลองสวดคาถามหาจักรพรรดิ นะวันเริ่มน้อยๆก่อน คุณจะสวดวันละกี่จบก็ได้แล้วแต่คุณสะดวก ไปหาดูบทสวดได้จากอินเทอร์เน็ตนะคะ เยอะแยะ หรือในช่องของผู้อ่านก็มีผู้อ่านทำไว้แล้วนะคะ บทสวดมหาจักรพรรดิแล้วก็บทอธิษฐานรวมบุญแผ่บุญนะคะ ผู้อ่านก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วก็ไปดูได้นะคะ แล้วก็ สวดบูชาพระพิฆเนศตามด้วยพระแม่กาลีนะคะ ก็หาดูได้จากอินเทอร์เน็ตอีกเช่นกันนะคะ บทสวดมีเยอะแยะ คุณชอบบทไหน คุณเลือกสวดได้ตามที่คุณสะดวก จะเป็นการเสริมดวง เสริมบุญบารมีของคุณให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็บทจักรพรรดิจะช่วยให้คุณเนี่ยจากร้ายกลับกลายเป็นดีนะ ดวงของคุณเปิดแล้วแหละ เดี๋ยวจะสมหวังในเรื่องการเงินและความรัก แถมพ่วงมาด้วยชื่อเสียงสำหรับบางคนนะคะ และนี่ก็คือสิ่งดีๆ หรือว่าความสำเร็จสมหวังที่คุณจะได้รับภายใน สามสิบ วันนี้สำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งนะคะ ยังไงก็ฝากกดถูกใจกด ติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือกดแชร์คลิปจาก ปุ่มแชร์ด้านล่างนะคะ ให้ผู้อ่านด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านได้ทำคลิปดีๆต่อไป เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะสำหรับใครที่เลือกการ์ด The Sun ใบที่สองเดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะสำหรับคนที่เลือกการ์ดใบที่สองนะ pick a card กองที่สองนี้ The Sun นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก่อนอื่นเลยขอทราบพลังงานโดยรวมของคนที่เข้ามาดูกองนี้นะคะ หัวข้อคือ คุณกำลังจะสมหวังในเรื่องใดภายใน สามสิบ วันนี้นะคะ คุณมาดูคลิปวันไหนคุณนับต่อไปเลย สามสิบ วันนะ บางคนก็อาจจะได้รับทั้งหมดจากที่ในคลิปบอกนะคะ บางคนก็จะได้เป็นบางเรื่องนะคะ หรือบางคนก็อาจจะไม่เกิดเลยก็เป็นไปได้ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมนะ ยังไงก็ ผู้อ่านก็จะขออธิบายก่อนเปิดไพ่แล้วกันนะคะ ว่าคำทำนายเป็นแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้อ่านไพ่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายนั้น จะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกๆคน เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคน และก็อยากจะให้คุณรับเอาไปในพลังงานที่ดี พลังงานที่บวกเท่านั้น หากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจ ตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ อย่าเก็บไปคิดให้มันสับสนวุ่นวายจิตใจ อย่าเก็บไปคิดเป็นอารมณ์ รับเอาไปแต่สิ่งที่ดีๆก็พอนะคะ ก่อนอื่นเลยขอทราบพลังงานโดยรวมของคนที่เลือก การ์ดใบที่สองนี้นะคะ The Sun ว่าพลังงานโดยรวมของคุณตอนนี้ปัจจุบันนี้คุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อืม Community พลังงานดีนะ โอ้ทำไมดีจัง The Garden and the Gate ขออีกหนึ่งใบ First Chakra โอ้ Archangel โอเค กองนี้จิตวิญญาณนะ จิตวิญญาณล้วนๆ <laughs> ผู้อ่านก็เลือกกองนี้เหมือนกันนะคะ บางคนนะ คุณพลังงานคุณนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผู้อ่านเปิด เอ่อ ไพ่ทาโร่ร่วมด้วย อันนี้คือพลังงานนะคะ Nine of Pentacles อัศวินเหรียญ อู้ หนึ่งถ้วย มีใครจะแต่งงานไหมกองนี้ มีใครใกล้จะได้แต่งงาน บางคนจะมีข่าวดี พลังงานโดยรวมนะคะ บางคนคุณมีข่าวดี ใกล้จะมีข่าวดีเกิดขึ้น มีงานแต่งงาน งานเฉลิมฉลอง หรืองานมงคลน่ะที่บ้านคุณนะคะ บางคนปีใหม่เนาะ ช่วงปีใหม่ช่วงนี้ยังมกราอยู่นะคะ บางคนน่ะพลังงานโดยรวมของคุณ คุณขึ้นบ้านใหม่ ซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถใหม่ ได้ของขวัญชิ้นใหญ่ๆโตๆของขวัญที่ถูกใจ นะคะ บางคนนะคะ รอคอยอะไรมาแล้วคุณจะได้รับในสิ่งนั้น บางทีของขวัญล้ำค่าของขวัญที่ถูกอกถูกใจของคุณจะเป็นสัตว์สองเท้าก็ได้นะ หรือเป็นคนเนี่ยแหละ เดินทางมาหาคุณจาก ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยนะคะ หรือบางคนก็อยู่คนละจังหวัดอยู่คนละอำเภออะไรเงี้ย มีโอกาสได้มาประสบพบเจอกัน พลังงานของคุณดีมาก ผู้อ่านไม่มีอะไรที่ต้องเตือน สิ่งที่ต้องพูดก็คือจักระแรกของคุณจะเปิดนะ จักระแรกของคุณจะเปิดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวผู้อ่านดูให้นะคะ จักระแรกนะคะคือมูลฐานนะ เป็นบริเวณก้นกบนะคะสำหรับบางคนนะ เป็นรากฐานของระบบจักระนะคะ หรือระบบพลังงาน เป็นพื้นฐานของพลังชีวิตนะคะ หรือเป็นนกลไกทำให้แบบ สืบทอด เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ สืบพันธุ์ แล้วก็แบบ การกำเนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเหมือนที่ผู้อ่านพูดเลยว่าไพ่บอกว่าบางคนจะได้แต่งงาน มีลูกอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ จักระของบางคนนะ คุณจะได้แบบ แต่งงานแล้วก็แบบมีลูกมีเต้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จักระบางคนก็เปิด เปิดมันดีนะ เพราะว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเราเป็นเรื่องที่ดีนะคะ พลังงานของคุณคือ เป็นแบบมีแต่คนอยากอยู่ใกล้คุณนะ บางคนก็อยู่กับคนที่แบบเยอะๆ ได้พบเจอคนเยอะๆในแต่ละวันนะคะ ชีวิตของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะ เรียบง่ายขึ้น อะไรที่ขัดข้องหมองใจแต่ก่อนมันเริ่มเบาบางละ ตอนนี้นะ ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้ แล้วบางคนก็อาจจะได้แต่งเอ่อเดินทางบ่อย ไปเที่ยว บางคนก็ได้แต่งงาน บางคนก็ได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล ไปพบเจอคนรัก ไปพบเจอคู่ครองอะไรอย่างเงี้ย หรือการเดินทางนั่นแหละนำพาให้คุณมาเจอคู่ครอง พลังงานของคนกองนี้ดีมาก นะ แล้วไปในแนวทางเกี่ยวกับคู่ เกี่ยวกับการแต่งงาน เกี่ยวกับเงิน ไม่มีอะไรที่จะต้องเตือนกันมากมายนะคะ พลังงานไม่ใช่ไม่ดี มันไม่มีอะไรต้องขยายอ่ะ มันดีจริงๆนะคะ ไม่มีให้เสียอะไรขึ้นมาเลย นะคะ แล้วก็บางทีบางคนเปิดร้านขายดอกไม้หรือเปิดร้านเกี่ยวกับ ค้าขายอ่ะ ได้พบเจอคนเยอะๆในแต่ละวันนะคะ ขายของสวยๆงามๆ ขายเพชร ขายพลอย ขายทอง ขายเครื่องประดับ ขายจิวเวลรี่ ขายแบบของสวยๆงามๆ หรือเปิดร้านเสริมสวยนะคะ กิจการกำลังจะดำเนินไปได้ด้วยดี หรือบางคนคิดจะสร้างจะทำในธุรกิจแนวนี้ นะคะ อืม ทีนี้เรามาดู ว่า อะไรที่จะทำให้คุณสมหวังนับจากวันที่คุณได้มาดูคลิป นะคะ ภายใน สามสิบ วัน แต่ถ้าบางคนบอกว่าจะไม่ได้เดินทางไปไหน แต่จะ ก็อาจจะเป็นคนที่แบบเดินทางมาหาคุณก็เป็นไปได้นะคะ คุณจะได้ไปเที่ยว ไปเจอสถานที่สวยๆงามๆ บางคนไปดูดอกไม้ ไปดูสวนดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยคุณจะได้ไปใช้ชีวิตในแนวเนี้ยเร็วๆนี้นะ อืม โอ้โห ถือว่าดีมาก บางคนได้แต่งงานน่ะ โอ้ หกถ้วยเลยเหรอ อย่างที่ผู้อ่านพูดตอนแรกว่าจะมีคนเดินทางมาหาคุณ อาจจะเป็นในแนวแนวนี้แหละ ถ้าหกถ้วย หกถ้วยสี่เหรียญ โอ้ หกไม้ หนึ่งไม้เท้า หนึ่งดาบ ทำไมพลังงานดีจัง ดีจนไม่รู้ว่าจะอ่านยังไงนะ เดี๋ยวไม่แบบกลัวแบบว่า ไม่ได้อวยนะคะ อ่ะ พูดเลย มันดีอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไง อ่ะ เดี๋ยวพวกอ่าน โอ้ มันต่างกันมาก ขอเปิดไพ่พ่อคะเนตอีกสักสองใบ จริงๆที่แรกผู้อ่านว่าจะไม่เปิดนะไพ่พ่อคะเนตเพราะว่า ไพ่มันดีอยู่แล้วทั้งพลังงานทั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่เปิดหน่อยแล้วการให้มันครบนะคะเหมือนกองหนึ่งก็เปิด คุณดูสิ Wholeness เกิดขึ้นโอ้ย อะไรมันจะดีไปกว่านี้ Energetic movement โอเค โอเคเดี๋ยวเรามาขยายความกันต่อนะคะแล้วสิ่งที่คุณจะได้รับภายในสามสิบวันเนี่ยบางคนนะคุณอาจจะได้พบเจอกับ การกลับไปนะคะการกลับไปนี่คือมีทั้งแบบไปทำงานที่เดิม คุณได้กลับไปในที่เดิมๆที่คุณเคยไปอาจจะเคยอาจจะได้กลับไปเที่ยวในที่เดิมที่คุณอยากไปเคยไปมานานแล้วแล้วกลับไปเที่ยวอีกไปที่เยี่ยมชมอีกอะไรอย่างเงี้ยบางคนจะได้เดินทางไปที่ที่สวยงามๆที่คุณเคยใฝ่ฝันว่าอยากจะไปคุณก็จะได้ไป นะคะบางคนจะได้เริ่มต้นใหม่ในหน้าที่การงาน หน้าที่การงานอาจจะเป็นงานเก่านั่นแหละแต่คุณเอามาปัดฝุ่นทำใหม่นะคะเป็นความสามารถของคุณที่คุณเคยทำเคยสร้างมามันอยู่ในช่วงสร้างทำของคุณนะไพ่กองเนี้ยไพ่ในสิ่งที่คุณจะได้รับเป็นช่วงในการสร้างในการทำคุณอาจจะมีไฟคุณอาจจะมีแรงมีกำลังในการกลับมาทำอีกครั้งในสิ่งที่คุณเคยพับเก็บ ไปแล้วแล้วคุณกลับมาทำแล้วการกลับมาทำในครั้งนี้มันจะนำพาไปสู่ความสำเร็จนะเพราะ The Victory เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะสิ่งดีๆนะคะหรือว่าความสมหวังนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆภายในสามสิบวันรวมทั้งชัยชนะด้วยการเริ่มต้นใหม่ที่ดีรวมทั้งความชัดเจนชัยชนะที่คุณต้องการชัยชนะขึ้นสองใบอ่ะไม่รู้จะพูดยังไง อย่างที่บอกว่าบางคนอาจจะได้แต่งงานนะคะหรือถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์คุณจะได้กลับไปพบเจอกับคนเก่าๆอะไรเก่าๆเพื่อนเก่าไหมนะคะอาจจะเป็นกัลยาณมิตรกันอาจจะไม่ใช่ชู้สาวนะคะคุณจะได้พบเจอคนที่อยากพบอยากเจอที่ไม่ได้คุยไม่ได้เจอกันนานแล้วเนี่ยคุณจะได้เจอเขานะคะแล้วก็ได้ใช้เวลาร่วมกันอาจจะไปเที่ยวไปดื่มไปกินข้าวไปอะไรเงี้ยร่วมกันก็ได้เพราะช่วงปีใหม่ใครๆก็กลับมาบ้านใครๆก็มาเที่ยวอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะใน ที่คุณจะได้รับนอกเหนือจากสิ่งดีๆทั้งหมดที่พ่ออ่านพูดมาก็คือ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตคือไพ่ใบนี้ขึ้นมาแล้วอ่ะ มันจบเลยนะกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่แบบว่าเป็นเรื่องดีๆมันดีจริงๆคือมันมันมันเป็นไพ่ที่แบบ เป็นสิ่งที่คนเราต้องการในชีวิตน่ะมันจำเป็นนะคะในสิ่งที่เราจะดำเนินชีวิตในแต่ละวัน นะแต่สิ่งสำคัญที่คุณจะได้มันมาคือคุณก็ต้องสร้างก็ต้องทำด้วยนะคะไม่ใช่มาดูดวงแล้วอู้ไพ่บอกว่าดีไม่ได้ทำอะไรเลยขอพรอย่างเดียว อันนั้นไม่ใช่นะไม่อันนั้นไม่เกิดแน่นอนนะคะแล้วก็ไม่มีองค์เทพองค์ใดสามารถช่วยเราได้นะ แล้วในในในไพ่เนี่ยเขาบอกด้วยว่าคุณเป็นคนที่สร้างทำไม่ใช่คนขี้เกียจเลยขยันมากนะคะแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็สมหวังในสิ่งที่คุณต้องการหนึ่งคือเรื่องงานนะคะสองคือเรื่องความรักงานนี่คือประสบผลสำเร็จอย่างแน่ๆแล้วก็มีชัยชนะด้วยชัยชนะแบบไหนบางคนได้รับโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่โปรเจกต์ที่คิดไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ทำหรือเป็นการแข่งขันอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับธุรกิจการค้าขายไหมงานประจำที่ทำไหมหรือไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นในด้านความสัมพันธ์การเงินการงานหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณชนะ เพราะ The Victory ขึ้นสองใบเนี่ยคุณชนะแน่ๆอย่างล้านเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ว่าคุณกำลังแข่งขันกับอะไรอยู่ แล้วสิ่งที่คุณตั้งหวังเอาไว้ในใจคุณก็จะได้รับมันมาด้วยชัยชนะที่คุณสร้างมันขึ้นมาที่คุณทำมันขึ้นมาด้วย นะคะคุณ มันเป็นพลังงานที่ดีในการสร้างทำในการหาเงินของคุณนะคะ จะเป็นช่วงที่คุณ อุ๊ยอันนี้ก็หาเงินได้อันนั้นก็หาเงินได้อะลองลองทำลองทำทำแล้วมันดีทำแล้วมันได้แล้วประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าลืมว่าการที่คุณหาเงินมาได้ง่ายคุณหาเงินมาได้อย่างสำเร็จอย่างที่คุณหวังเอาไว้อะ คุณต้องประหยัด เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะสำเร็จไปได้สักอีกกี่เดือนกี่ปีหรือบางวันบางเดือนบางปีมันอาจจะ เงียบมันอาจจะเหงานะคะเราก็ยังมีเงินทุนสำรองที่จะหมุนต่อไปนะคะหาเงินได้เยอะก็อย่าใช้เยอะนะรู้จักเก็บด้วยคนเรามีขึ้นมีลงนะคะก็ให้ นึกไว้แบบนี้นะคะแต่สำเร็จแน่นอนในสิ่งที่คุณต้องการความสมหวังในชีวิตที่คุณจะได้ใน สามสิบวันนี้คือความสำเร็จในชีวิตที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักมาเต็มแล้วก็ชัยชนะด้วยนะคะ อีกเรื่องหนึ่งคือโอ้โหความรักมันเด่นน่ะบางคนได้แต่งงานอย่างที่ผู้อ่านพูดน่ะผู้อ่านจะพูดย้ำตลอดเลยเนี่ยเพราะไพ่มันขึ้นพลังงานของคุณน่ะคุณจะได้แต่งงานน่ะ หรือใครที่ยังไม่ถึงขั้นการแต่งงานคุณจะได้เจอคู่ คู่แท้ของคุณที่จะนำพากันไปจนถึงวันแต่งงานเลยนะ คุณเป็นคนโชคดีมากนะคะที่คุณได้มาเจอไพ่หัวข้อนี้แล้วคุณเลือกกองนี้ผู้อ่านก็เลือกกองนี้นะ ไพ่มันดีจริงๆอ่ะไม่รู้จะพูดอะไรละไม่มีไพ่เสียเลยไม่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 เคยเปิดอย่างเงี้ย อืม บางกองมันก็มีไพ่ให้ต้องขยายความบ้างอะไรเงี้ย แต่นี่ไม่เลย มีแต่ได้รับได้รับอย่างเดียวเลยกองเนี้ยนะคะ ทีนี้ถ้าคุณได้รับได้รับอย่างเดียวแบบเนี้ยนะ ถ้าคุณได้รับแล้ว คุณอิ่มเอม คุณสุขใจใช่ไหม ในสิ่งที่คุณได้รับ คุณถูกใจ คุณพอใจ ทุกอย่างมันจรรโลงใจคุณ ทุกอย่างทำให้คุณมีความสุข คุณก็ต้องเป็นผู้ให้ บ้างนะคะ อย่าลืมนะ คุณหาเงินได้เยอะคุณทำงานหาเงินได้เยอะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณได้มานะคะ แบ่งเงินไปทำบุญบ้าง เอาเท่าทำที่คุณไหว เท่าที่คุณไหว ทำเท่าที่คุณไหวพอไม่ต้องแบบ ไปใหญ่โตแข่งขันอะไรกับใครอย่างนั้นไม่ เท่าที่คุณไหวพอ ช่วยสัตว์ยากไร้ สัตว์จรจัด ทำบุญกับพระสงฆ์อาพาธ ทำบุญกับพระพุทธศาสนา ช่วยเหลือพุทธศาสนานะคะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ความสำเร็จในชีวิตคุณยั่งยืนยาวนานและมั่นคง อย่าห่างบุญนะคะ ดวงคุณเปิด ทุกอย่างในชีวิตคุณเปิดแล้ว ฟ้าเปิดแล้วนะคะ ไม่มืดมนอีกต่อไปแล้ว ความสำเร็จสมหวังกำลังเกิดขึ้นในชีวิตของคนที่เลือก pick a card กองที่สองนี้อย่างมาแบบมาเต็มอะนะ ผู้อ่านก็ขอให้คุณโชคดีอย่างที่ไพ่ได้บอกนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดถูกใจ กดแชร์คลิปด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปนะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้า ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ